ด้านที่ สอง การบริหารการจัดการเรียนรู้ อ่านออก ป หนึ่ง อ่านคล่อง ป สี่ การอ่านคล่องของนักเรียนชั้น ป สี่
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชินกิจ สิงเกต ชั้น ป สี่ โรงเรียนบ้านหนองเต่า วันนี้จะมาท่องบัญชีคำพื้นฐาน กะ ตะเวที กะตัญญู กระติกา กริ่ง กระแส กระไป กรอน กระโทง กระเซ็น กระจก กระจายเสียง กระสับกระส่าย กรม กระปุก กระท่อม กระทาย กระวีกระวาด กระบี่กระบอง กรมพระกำแพง เพชรอัครโยธิน กรม พระ บรมานุชิตชิโนรส กระทำคำกฎหมายตราสิน กระแสพระราชดำรัส กรุงเทพมหานคร กระหาย ก้น กระบวย กฎ เกณฑ์ กฎหมาย กันวัว กัญชา กัดกันไว้โดยส่วน กลาดเกลื่อน กะ กะก้อย กรอบ กันคนร้าย กลวิธี กรุงรัตนโกสินทร์ กลวง กลไก กำลังวังชา กวีนิพนธ์ กลิ้งกล่อม กลุ้ม กิจการ กรอกกับ